มาดูในสนามที่สองครับปิ้งย่าง X ภูเขียวนะครับปิ้งย่างภูเขียวนะครับพบกับรวมเพื่อนปิ้งย่างมาชุดสีดำครับส่วนรวมเพื่อนมาชุดสีม่วง ม่วงทั้งชุดเลยทีเดียว ครับเอาครับสวยทั้งสองทีมครับสำหรับชุดการแข่งขันของทั้งสองทีม แล้วปิ้งย่าง ดึงมาแล้วตัดไกลอยู่นี่แม่บอลฉลับออกหลังไปครับลูกเตะมุมครับที่สองครับปิ้งย่างภูเขียวพบรวมเพื่อน ปิ้งย่างส่งไหลขึ้นมา ดึงบอลหลบครับหมายเลขหกครับนิ่งครับยังนิ่งส่งมาที่โอ้ลูกนี้กรรมการเป่าเป็นลูกฟาวล์ ยากครับเดี๋ยวหมายเลขสิบห้าครับ ปานลูกนี้โอ้ยติดบล็อกไหลบอลออกไปทางขวา ถึงสิบนาทีครับ ข้างไกลครับเด็กก็ยังหวังผลได้วิ่งสอยเท้ามาซัดลูกนี้แล้วโอ้โหเฉียดกันไปนิดเดียวแม่ผลดักได้ครับแม่เกือบไปส่งมาที่ทางขวาปีกขวาของทางรวมเพื่อนแล้วซัดไปเลยตรงนี้ติดหมายเลขหก บอลเอาหูแล้วโดนนี้โดนลุมตรงนี้กรรมการเป่าฟาวล์ สนามโดน โดน ถึงรถเป็นมอนอ <laughs> เอาดูดูสนามที่สองครับมีผู้เล่นบาดเจ็บกรรมการ เป่าแล้วครับ ฟาวครับแล้วโดนเหลืองครับโดนเหลือง กรรมการตัดสินไปที่สุดครับ ไม่มีเอ็นเอียงข้างใดข้างหนึ่ง แล้วปิ้งย่าง บุกเขียวจะสกัดแล้วรวมเพื่อนแต่งมาหูปิ้งย่างจิ้มออกไปได้ชัวร์แล้วไหลมาตรงนี้ บอลมาไม่ผ่านครับ บอลตกครับ ก็ ดาวซันโวสูงสุดนะครับ ตั้งแต่รอบนี้เป็นต้นไปนะครับให้ผู้เล่นทุกคนครับเล่นให้เต็มที่ครับเต็มศักยภาพของตนเองครับ แล้วเปิดยาวๆขึ้นมาครับรวมเพื่อนแล้วแทงมาสวยแล้วหลุดเดียวตัวต่อตัวจับบอลได้โอ้ตามหลังมาแล้วยิงเรียบร้อย โอเต้ยเป็นฝ่ายได้ทุ่มครับ แล้วทุ่มมาตรงนี้จังหวะก็ ยังสกัดไว้แล้วเตะจิ้มทิ้งออกไป เอาตรงนี้แม่กรรมการเป่าฟาว ทางโกเต้ยครับได้เตะลูกฟรีคิกมา ตอนนี้สกอร์อยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับทั้งสองทีมแล้วปั่นตรงนี้แม่ ติดบล็อกของผู้เล่น
ไปออกไปไปข้ามไป
ครับโบเต้ยครับมารับเงินค่าประจำทีมครับผม และในสนามที่หนึ่งครับ ในสนามว่างครับควันกระตู เริ่มต้นใหม่ๆแล้วครับเอาแล้วเกี่ยวมาเล่นแล้วหูยบอลมันเด้งครับ เกมบุกขึ้นมาครับเปิดยาวๆขึ้นมาหมายเลขสี่ รวมเพื่อนสกัดไม่ได้ของหน้าดักบอลไว้หมายเลขเก้าแต่มาแล้วโอกาสตรงนี้ทำยังไงทำไงไหลมาทำไงยังไม่ได้จะคึกคุกคิกคุกคิกหมายเลขสี่สิบห้าของทาง ปิ้งย่างยังตามไปเตือนไม่ยอมไม่ง่ายแล้วรวบขาตรงนี้ฝ่า แล้ววิ่งมาซัดวิ่งโอ้โหจนขาดครับแม่จนสามเหลี่ยมบน ออกไปข้างนอกเมื่อกี้ครับลูกลงออกไปข้างนอก ให้เด็กน้อยออกไปเอา เอาแล้วปิ้งย่างหลุดเดียวแล้วซัดเร็วนี้โอ้เข้าไปแล้วครับเข้าข้างตะข่ายครับแม่ เกือบไปแล้วครับซัดเต็มข้อรอบเต็มแข้งลูกนี้แม่หวาดเสียวจริง
เก็บรับก่อนเก็บรับก่อน
ครับแล้วทุ่มยาวขึ้นมา ปิ้งย่างแน่ยังโดนสกัดไม่ได้ครับ หมายเลขหก ปั๊มบอลอยู่ที่กลางสนามบอลยาวไปหมายเลขสิบห้าครับนี่ เป็นรอบ สิบหกทีมครับ ระหว่างคอนแทคทู พบท่ารถ เอฟ ซี ครับ นี่ตะกอทางสนามที่สองครับปิ้งย่างภูเขียวยังนำรวมเพื่อนอยู่ที่หนึ่งประตูศูนย์ แล้วก็เป็นในช่วงของเวลาหลังแล้วทุ่มยาวๆมาได้ลุ้นลูกนี้แม่สกัดไม่ได้หมายเลขสี่ แล้วเปิดยาวๆขึ้นไปไม่ผ่าน ผู้เล่นกองหลังหมายเลขสิบห้าของทางปิ้งย่างแล้วโดนสกัด แล้วก็กรรมการให้เป็นลูกฝ่าสาม แล้วไหลมาลูกนี้จังหวะนี้ลงลงโอ้โหปั่นลูกนี้โอ้ยกับถึงหัวผมกันถึงหัวผมปรับพันหนึ่งนะครับเนี่ยผมไปรับพันหนึ่งผมปรับพันหนึ่งครับเนี่ย
หลังว่างหลังว่าง
ดูลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตูครับเราเล่นเร็วแล้วสวนเร็วครับ จังหวะตวัดบอลลูกนี้โอ้ย อ้าวลูกนี้ฝาหอยเท้ามาปุ๊บปุ๊บปุ๊บไหลให้เพื่อนสูตรสองแล้วยิงโอ้ยติด
นั่นละออฟปึ๊บ ตีลังกา สวยเอาแบบเอาอีก ลงมาเข้าคลองเลยอ่ะ ได้ ได้
เอาครับตัดภาพไปเอา
ลองพี่ลองลอง
ขอโทษบอก แล้วกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปก่อนแล้วครับ ลูกแรกซัดเข้าไปครับโอ้เสียบคานครับผู้เล่นหมายเลขสี่ของทางปิ้งย่างภูเขียว
สวย
ยิงโอ้ยผู้รักษาประตูเซฟมาได้ครับ ไม่เป็นประตูครับแม่ โอ้ยเข้าไปแล้วครับปิ้งย่างภูเขียวครับ เรียบร้อยครับแม่ยังยื้อชีวิตต่อไปได้ครับหมายเลขสิบของทางรวมเพื่อนครับ โอ้ยเกือบไปแล้วครับแม่ ผู้รักษาประตูเกือบปัดได้เหมือนกันครับ